ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จงรัก พลาไสย นายกสภามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ สำเร็จการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาเอก Doctor of Education Major in Education Management University of Baguio ฟิลิปปินส์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จงรัก พลาไสย เข้ารับราชการครั้งแรก โดยเริ่มต้นบรรจุที่โรงเรียนเกษตรกรรมนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส เมื่อปี พ.ศ. 2519 และเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานตามลำดับ ในปี พ.ศ. 2548 ภายใต้วิกฤตการณ์หลังจากมีเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงก่อให้เกิดมหาวิทยาลัยรูปแบบใหม่ ภายใต้การหลอมรวมสถาบันการศึกษาที่มีอยู่แล้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จงรัก พลาไสย จึงรับอาสาที่จะเป็นกำลังสำคัญในฐานะคนในท้องที่จังหวัดนราธิวาส รับผิดชอบการจัดตั้งสถาบันอุดมศึกษาแห่งใหม่เกิดขึ้นในจังหวัดนราธิวาส จนได้รับความไว้วางใจจากคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ให้ดำรงตำแหน่งอธิการบดีคนแรกของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จงรัก พลาไสย มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะอยู่เคียงข้างมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์มาโดยตลอด จนได้รับความไว้วางใจจากคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย และบุคลากรของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ให้รับตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ถึง 2 วาระ รางวัลสำคัญ ได้รับเกียรติบัตรเป็นข้าราชการที่มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ สาขาการบริหารนโยบายประจำปี 2546 โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับคัดเลือกจากกระทรวงวัฒนธรรมให้เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ได้รับคัดเลือกให้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นจากมหาวิทยาลัยภายในประเทศและต่างประเทศ ได้รับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติในการก่อสร้างอาคารโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านตืองอ จังหวัดนราธิวาส โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับโล่รางวัลจากนายกรัฐมนตรี จากผลงานที่เป็นรูปธรรมในการเป็นศูนย์ประสานงานและดำเนินการซ่อมแซม และก่อสร้างอาคารเรียนที่ถูกลอบวางเพลิงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส จากเหตุการณ์ความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อปี 2546 ผลงานสำคัญ เป็นผู้ดำเนินโครงการจัดตั้งมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ เมื่อปี พ.ศ.
2548 โดยได้หลอมรวมสถานศึกษาในจังหวัดนราธิวาส และดำเนินการบริหารจัดการด้านโครงการ หลักสูตร พัฒนาบุคลากร วางแผนพัฒนามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์อย่างต่อเนื่อง เป็นผู้ก่อตั้งคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ เมื่อปี พ.ศ. 2548 โดยได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรบุคลากรนักศึกษา คณะแพทยศาสตร์ให้เกิดการยอมรับต่อสังคม และได้ผลักดันให้คณะแพทยศาสตร์เป็นส่วนราชการที่สมบูรณ์ของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้สำเร็จเมื่อปี พ.ศ. 2558 ได้รับความไว้วางใจจากมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ให้ดำเนินงานในตำแหน่งคณะกรรมการและเลขานุการ ในคณะทำงานโครงการปอเนาะต้นแบบ สานใจไทยสู่ใจใต้ เมื่อปี พ.ศ. 2549 และได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคนราธิวาส โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จงรัก พลาไสย ได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการในสมัยนั้น ให้เป็นผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานการก่อสร้างโรงเรียนที่ถูกลอบวางเพลิง จากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อปี 2546